อ
เดี๋ยวนี้นี่สุดยอดนะ
สุดยอดค่ะ
ทำทุกอย่างนะครับพี่ชายของผมเนี่ยเล่นละครเล่นได้
ครับผมเป็นเป็นพระเอก
เป็นพระเอกตอนเช้าตื่นมาไปจัดดีเจ
เป็นดีเจ
อ่า
เป็นดีเจพิธีกร
พิธีกร
ก่อน
โอ้พูดชัดกว่าผมอีก
เป็นพิธีกร
ครับ
พูดชัดมาก
และอย่างหนึ่งตอนนี้จะเป็นละ
ร้องเพลงนักร้อง
ร้องเพลงก็ได้
นักร้อง
นักร้อง
ขาดอีกอย่างเดียวเป็นมะเร็งเนี่ยก็ครบ
อะไร
อ๋อเดี๋ยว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 
แล้วนะ
ไม่
สวัสดีครับเฮีย
มะเร็งเนี่ยคุณอย่าหาว่าขาด
อะไร
อาจจะเป็นแล้วจะไม่รู้ก็ได้ตอนนี้
ไม่ใช่ นะครับ
เอ้ยเฮียต้องไปเช็คหน่อยนะ
ขอ ขอด่าสักสองคำได้ไหม
อะไรครับผม
อะไรครับ
อีปลวก
เออ เออ
มองมาทางนี้ไอ้นั่นอะไรนั่นนี่ดิ
อะไรนะ
ไม่ไม่นี่น้องเขาเขาไม่ว่าหรอก
ไม่ว่าไม่ว่า
อ่าไม่เป็นไรบุ๊ก
มึงอะไรตัวดีเลย
อ่ะตะเกียร้องเพลงสิ่งสำคัญเป็นไงบ้างภาพแฟนๆแบบ
ซึ้งมากค่ะ
สวยงามนะ
มุกน้ำตาเกือบไหลตะกี้
ครับ
เออซึ้งมากค่ะ
อ่
อ่า
แบบมันเป็นมูดที่แบบร้องเพลงอยู่แล้วแบบอินอะรู้สึกว่า
า
ชีวิตหนึ่งจะมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยคือไม่เคยคิดว่าจะมีมาก่อนนะคะ
นี
ครับ
เอ
เพราะว่าเมื่อ
่ที่
อ
กี้มองไปแบบภาพสวยมากนะ
ครับ
สวยมากจริง
พี่วุฒินะ
มุกเกือบร้องไห้นะฮะ
เฮียไปนะ
อ่าฮะ
แต่น้ำตาไม่ไหลเพราะอะไรรู้ไหมฮะติดขนตาครับผม
เพราะอะไรฮะ
ผมตายาวไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาร้องต่อไม่ได้เออ
ยาวไปหน่อย
มุกมุกก็เกือบร้องไห้แต่เฮียเกือบร้องผิด
ร้องต่อไม่ได้
จริงเปล่า จริงเปล่าผิดไหม ผิดไหมผิดไหม ผิดไหม
นิกกี้
ผิดไหม
พี่ต้องการคนกอด
โอ๊ย
พี่พัฒนาขึ้นเยอะแล้ว
อ่าทำไมฮะเรื่องการร้องเพลงอ่ะ
ปกติเป็นนักร้องนำไง
ครับ
เออ
แต่วันนี้พี่ร้องไม่นำเลยนะ
ร้องตามน้องไง
เออ
เออปกติร้อง
เออ
เออ
นำแบบ intro ตลอด
นำจังหวะ
ครับผม
เออ
ครับผม
นี่นี่เดี๋ยวนี้นี่ปีนเกลียวเยอะเลยนะฮะเนี่ย
โอ๊ยหนูไม่รู้
น้องมุกเหรอ
เดี๋ยวนี้น้องมุกซ่าเหมือนกันนะ
ใช่
เอาง่ายๆทราบไม่ทราบไม่รู้เจอผมอะไม่ว่าแล้วนะทุกวันเนี่ย
ครับอะไร
ว้าย
เอางี้ดีกว่า
ว้าย
ในเมื่อน้องแบบโตและกล้าหาญขึ้น
ทำไมฮะ
ครับ
เรามาให้น้องเต้นฮิปโปหน่อยดีกว่าไหม
ได้
อ่า
ได้เล ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนฮิปโปฮิปโปนี่ร้องยังไง
พี่โบมันเต้น
ฮิป ฮิป อ่ะยังไงต่อ
มันเดินเอ้ยเดี๋ยวนะ
มันจะรู้ยายอะไรสักอย่างใช่ไหมมันอ่าฮิป
อะไร
พี่เพลงเพลงนี้มันดังใช่ไหม
เดี๋ยวมีมีมีเพลงที่ mass กว่านี้ไหมครับ
อะไรมันเดินอุ้ยอ้าย
เอาเพลง ถ้าแบบไก่ย่างถูกเผาอะไรเงี้ยผมยังรู้จักเลย
อ่า อ่าให้ให้น้องมุกเต้นไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่าง
อ่า
หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผา
สองสามไก่ย่างถูกเผาอ่ะไก่ย่างถูกเผาอ่ะมันจะถูกไม่เสียบเฮ้อมันจะถูกไม่เสียบ
บ้านจะดูไม่เสีย บ้านจะดูไม่ เอ้า
เสียบตูดซ้าย
เดี๋ยวผมจะ
เฮ้อ
เสียบตูดขวา
เฮ้อ
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
จริงๆหรอ
เฮ้ยพวกเราไปกันนางเอกผม
เป็นไงพูดถึงกันหน่อยตะกี้แบบขอบคุณแฟนๆแล้วกันและกันกันขอบคุณกันและกันหน่อย
ค่ะ
กินจุ
เอ้ยไม่เอา
เฮ้ย
รั่ว
พี่ขอ
ขอบคุณแบบที่แบบ
คุยแบบเออพูดดีๆ
ร่วมงานกัน
ร่วมงานกัน
หน่อย
บรรยากาศเก่าๆที่เคยถ่ายทำงานด้วยกันเออ
อ่า
ดีน้องเป็นเด็กน่ารักตั้งใจทำงานก็ขอให้น้องตั้งใจแบบนี้ต่อไปแล้วก็อย่าลืมเคารพทุกๆคนด้วยท้ายครับ
เฮ้ยหนูหนูเคารพอยู่แล้ว
อ๋อครับครับผมไม่ต้องเดือดร้อน <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ได้ว่าอะไรเลยนะฮะก็ขอให้น้องโด่งดังไปตลอดตลอดนะครับผม
เออ ค่ะ
อ่าอ่ะอวยพรหน่อยอ่ะเฮียยกมือไหว้เร็วน้องอวยพร
อ่ะอวยพรเฮียหน่อย
น้องอวยพรไปอวยพร
ไม่เอาไม่เอา
เร็ว
เอามือลง
เดี๋ยว
พี่
อะไร
เนี่ยไปไล่ตีชาว
เอามือลงเอามือลงเอามือลงอ่ะ
อ๋ออวยพรเฮียเป็นสไตล์แบบฮิปฮอปได้ไหมฮะ
อ่าครับผม
ขอให้เฮียพุทธของเรา
ต่อดีต่อดีเฮียตั้งใจฟังอยู่
เออเออรอเอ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 อ
โอเคมุกครับฝากผลงานจะได้จะได้จะได้กลับบ้านนะฮะ
ก็ขอขอพูดขอพูดขอขอพูดหน่อย
ไอ้นะขอบคุณเชิญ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 
อ่าพูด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  พูดพูด
ขอขอพูดหน่อยบอกอยากขอบคุณ